หมอวรงค์หยั่งเสียงคนไทยมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เพิ่มโทษการคุ้มครองพระบรมวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดี โพสต์ข้อความผ่านเพจ เฟซบุ๊ก วรงค์เดชกิจวิกรม ระบุว่า แฮชแท็ก มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ปัจจุบันขบวนการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขได้ลุกคืบอย่างโจ่งแจ้ง โดยการสนับสนุนจากต่างชาติผ่านเครือข่าย เอ็น จี โอ โดยใช้คำว่าสิทธิเสรีภาพ สิทธิมนุษยชน ประชาธิปไตยเป็นเครื่องมือในการต่อสู้ กลุ่มคนเหล่านี้เคลื่อนไหวเพื่อที่จะนำประเทศไปสู่ระบอบสาธารณรัฐ ซึ่งง่ายต่อการครอบงำ แลกเปลี่ยนผลประโยชน์กับชาติมหาอำนาจ มีโอกาสที่จะนำประเทศไปเป็นยูเครนในอนาคต สิ่งที่คนกลุ่มนี้ต้องทำนั่นคือการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เพราะกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติงานของคนเหล่านี้ พวกเราคิดว่าปัญหาประเทศ ความยากจน ความเหลื่อมล้ำ การทุจริตคอร์รัปชัน ฉ้อราษฎร์บังหลวง ใช้อำนาจไม่ชอบ ล้วนเกิดจากนักการเมืองเลว ไม่ใช่สถาบันพระมหากษัตริย์ จะแก้ไขปัญหาประเทศ ต้องแก้ไขที่นักการเมืองเลว สิ่งที่สำคัญคือ เราต้องช่วยกันปกป้องสถาบันเพื่อดำรงการพัฒนาประเทศ และระบบการเมืองการปกครอง ที่เป็นการผสมผสาน เป็นลักษณะเฉพาะของไทยเรา นั่นคือระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เพื่อปกป้องคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ให้มั่นคงสืบต่อไป อยากถามความเห็นของเพื่อนๆว่า ปกติแล้วมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง จะกำหนดไว้ว่า ผู้ใดหมิ่นประมาท ดูหมิ่น หรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาท หรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ สาม ปีถึง สิบห้า ปี ปัญหาขณะนี้คือ การคุ้มครองมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ยังไม่ชัดเจนที่จะคุ้มครอง คำถามที่จะถามคือ เราควรเพิ่มมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หรือไม่ หนึ่ง ให้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง คงเดิม เพราะครอบคลุมแล้ว สอง ให้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เพิ่มการคุ้มครองถึงอดีตพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ในราชวงศ์จักรี รวมทั้งพระบรมวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ เช่น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีเป็นต้น เพราะถือว่าทุกพระองค์มีผลต่อความมั่นคงของสถาบันพระมหากษัตริย์ สาม เพิ่มโทษจาก สาม ปีถึง สิบห้า ปี เป็น ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี เนื่องจากโทษยังเบา เพราะยังมีคนพยายามจับจ้วง สี่ อื่นๆ เช่น ห้ามใช้ตำแหน่งสมาชิกรัฐสภา ประกันตัวผู้ต้องหาคดีล้มล้างการปกครอง คดีความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เพราะสมาชิกรัฐสภาต้องส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ถือว่าพวกเราร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ เห็นด้วยกับข้อไหนครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand